สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ แอปหมากฮอสขั้นเทพ เราอยู่ที่กระดานที่ 1 เราตัดข้างนะครับ ตัดข้างขึ้นไป มานี่ มานี่ มานี่ครับ ขึ้นมา ไปนี่ครับ <coughs> กระดานที่ 1 คู่ที่ 1 นะครับสำหรับเกมนี้ คู่แข่งออกข้างมา ไปนี่ครับผม ไปนี่เลยไปนี่เลย เอาไงดีพี่ท่าน อย่าปล่อยให้เวลาหมดนะครับต่อแล้วครับ พี่แกต่อแล้ว ขึ้นไป ดักหน้าไว้ก่อน มานี่ โอ้กินฟรีเลยครับ โอ้แต่คงไม่ได้กินหรอกเขาคงจะ31 26รองรับการต่อไว้ก่อน31 26ไป ไปนี่พรวดขึ้นไปเลย มาไหนดี หรือจะเดิน22 18โดนต่อ2นะ11 16เลยนะครับ <laughs> ถ้าเดิน22 18นี่โดนต่อ2แน่ๆแหละ ตอนนี้เขากำลังจดจ้องอยู่ว่าทำยังไงจะไม่โดนต่อ2อ้าวแล้วครับเส้นแล้ว เส้นออกไปแล้วเพื่อไม่ให้ตัวเองโดนนะครับ <coughs> เพื่อไม่ให้ตัวเองโดนมานี่ ขึ้นมาแล้ว ค่อยๆลำเลียงมา ต่อ ต่อขึ้นไป มานี่ ไปครับ สวน หนี เข้าฮอตต่างฝ่ายต่างไปเข้าฮอต4-3นะครับเรา4เขา3เราน่าจะได้เปรียบอยู่นะ เดินดีๆก็น่าจะมีชัยได้ เดินดีมีชัย เข้าฮอตไปกินหนึ่ง เขาต้องหนีแหละงานนี้ หนี ตามหลังมากินฟรี ให้กินสองเสียเลยแกยอมครับกระดานนี้แกยอมแล้ว โอเค <coughs> ไปครับ มานี่ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ปิดเลยปิดโจรเลย วัดดวงเลยดีกว่าขึ้นมาปิดอีก วัดดวงเลย <coughs> ปิดอีก งานนี้ ปิดโจร5แต้ม ปิดกองโจร มานี่ ไปเลย วัดดวงกันไปเลยดีกว่า เอาละครับต่อครับ อดใจไม่ไหวต้องต่อซะแล้ว เข้ากินก่อนดีกว่า เข้ากินแบบนี้ เอาละครับเขาก็อยากกินสองเราคือกัน มาทางไหนดีเนาะทีนี้ มาทางตรง เราก็ลงไปทางนั้นเลย ลงไปทางหมายเลข4เขาเข้า30มานี่ เขายังต่อ2ไม่ได้นะครับ14 18เราจะใช้ฮอตกิน ถ้าเขาเดิน14มา18เราจะใช้ฮอตกิน มานี่เขาจะมาต่อ2หนี มานี่มานี่ ไปนี่ครับ ขึ้นมา ไปเข้าฮอต เลาะมุมไปก่อน จับนี่ เอาลงมาจับท้ายเลยไปเข้าฮอตครับ ท่านผู้ชม เขาก็ทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับเขาทำอะไรได้ไม่เยอะ ดูเขาจะเดินมาปิดทางตนเองไหม14 17ผมอาจจะเข้ากิน8ไป3เพื่อไล่ แล้วทำให้เขาเดิน17มา21แล้วปิดฮอตตัวเอง เป็นไปได้นะครับ แต้มนี้เป็นไปได้ นั่นแหละครับเขากลัวตรงนี้เขาก็เลยแย่ออกอีก โอ้ เขาก็แพ้อยู่ดีครับกิน2ได้จริงแต่แพ้ เรียบร้อยครับ <coughs> มาดูคู่ที่2กระดานที่1คู่ที่2ขึ้นไปขึ้นหน้ามาไป ขึ้นหน้ามาไป ตัดข้างครับ มานี่ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป เอาละครับหนีบมาแล้วหนีบมาแล้วงานนี้ ขึ้นไป เบียดมา เบียดไป มานี่ ไปครับ <coughs> โซโล่ไปแล้ว ต่อออกก่อนเลย โซโล่ไป โซโล่มานี่ ขึ้นไป อ้าวเขาต่อมีเงื่อนไขให้เรากินไปทางนี้ก่อน กินกลับไปกลับมาก็ลงตัวเดิม ขึ้นไปมีเงื่อนไข คนนี้เดินดีมากครับคนนี้เดินดีจริงๆขวางทางไว้ก่อน ต่อไหม16 11ไหม ต้องต่อแล้วครับถ้าไม่ต่อนี่ยากกว่าเดิมอีก ขึ้นไป ขึ้นไปหนี ขึ้นไป มานี่ ไปครับ มานี่ ขึ้นมานี่ จับท้าย ไปนี่ ลงมา ไปครับ3 ต่อ 2เรา3เขา2แต่เขามีฮอต2ตัวก่อนแล้ว แต่ก็ไม่น่ากลัวนะ เพราะว่าเรากำลังจะมีฮอต2เหมือนกัน แล้วเขาก็ช้ากว่านิดหนึ่ง เอาละครับทีนี้เรามีสิทธิ์ชนะนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ยังตรึงกำลังกันอยู่ ยังชนะไม่ได้แน่ๆ แต่ถ้าเราฮอต3เมื่อไหร่เรียบร้อยครับเราชนะแน่ เขาก็เริ่มมามีแผนนู่นนี่นั่น ไปทางนี้ เตรียมฆ่าฮอตสักตัวหนึ่งก็พอ ขอตัวหนึ่ง ฆ่าฮอต เอาละครับขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่งเฉยๆเนี่ยฆ่าฮอตเฉยๆนะครับแค่นี้แหละ ชนะแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ไป เอาแทรก อุด มานี่ ปุ้ม มานี่ ตัดเจ็ด ตัดเจ็ดตัดเจ็ด มานี่ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ภูเก็ต <laughs> ว่าจะไม่เดินแล้วนะภูเก็ตเนี่ย ขึ้นมา ไปครับ ร่มได้ไหม ร่มไม่ได้นะร่มไม่ได้จังหวะนี้ร่มไม่ได้นะครับ ขึ้นไป ต่อ ขึ้นไป ไปครับไปเข้าฮอต มานี่ ไปเข้าฮอต ต่อไว้ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้เราไปเข้าฮอตเช่นกัน บีบเกมเข้าฮอต ขึ้นมานี่ ไปนี่ เตรียมกินฟรีหมายเลข14เตรียมกินฟรีครับเตรียมกินฟรี เอาละครับงานนี้กินแล้วครับพูดไปแล้วต้องทำ <laughs> พูดไว้แล้วต้องทำเลย เขาก็น่าจะมาเข้าฮอต ทีนี้อนาคตจะได้กินฟรีหมายเลข11อีกตัวหนึ่งนั่นนะครับ เรากินไป อนาคตอาจจะได้กินอีกตัว นั่นนะครับ จัดไป พูดแล้วต้องทำ ไป ต่อ2หมายเลข15 29ไป15ต่อ2เลย เราก็ชนะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราเหลืออีก2ตัว3ตัวเลยทีเดียว เขาต่อ2ได้นะครับจังหวะนี้ เดิน29ไป15ให้เบี้ยกิน แต่รูปเกมไม่ได้ได้เปรียบนะครับเสียเปรียบเหมือนเดิม เราหนีมาทางนี้บ้าง ถ้าเราเดี๋ยวนะให้กินนี่ เดินไปนี่1 2เนาะ ก็ชนะได้นี่หว่า ชนะได้ครับท่านผู้ชม ไปนี่ พอเขาลงมาปุ๊บเราก็เดิน ถอยมานี่แค่นั้นเอง ก็รอค่าฮอตจบครับเรียบร้อย นี่ก็โยกฮอตไปฝั่งนี้จบ มาครับ มาดูคู่สุดท้ายคู่ที่3ของวิดีโอชุดนี้นะครับ คู่สุดท้ายคู่แข่งเดินส่ง5แต้มเดินก่อน ออกมาแนวโจร ไป ออกมาแนวกองโจรก็ไป ขึ้นมาก็ขึ้นไป ขึ้นมาก็ ขึ้นไป ขึ้นมาก็ไปนี่ มาก็ไปนี่ รับโจรก่อนทรงนี้ผมใช้ประจำจนมีคนแซวว่า เอ๊ะตกลงมันเป็นรูปที่ดีใช่ไหม มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบเดินโจรก่อนทรงนี้ประจำ ไปนี่ มันก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งครับ มานี่ ต่อไปนี่ให้กินฟรี ต่อไปนี่ให้กินฟรี แล้วเราก็กินไปนู่น ทีนี้เรากำลังจะบังคับให้หมายเลข6เข้าฮอต เขาไม่เข้านะครับเขาไม่เข้าเขาไม่เข้า ถ้างั้นเราก็ จับนี่ ลงมาเป็นตัวที่สอง ต่อครับ ต่อให้เขากิน กินมา เรากินมาตกนี่ บังคับเขาเข้าฮอตเหมือนเดิม มานี่ เอาเขากดยอมแพ้นะครับ <laughs> ผมกำลังจะถอยไปหมายเลข21เขากดยอมแพ้โอเคครับ โอ้ผมก็ตกใจหมดนึกว่าเป็นอะไรทำไมมันขยับหมากไม่ได้ โอเคเขาน่าจะรู้ตัวดี เขาก็เลยกดยอมแพ้โจร เมื่อกี้โจรก่อนทีนี้โจรหลัง นะครับโจรก่อนรับโจรหลัง รับทั้งโจรก่อนรับทั้งโจรหลังเลย นะครับ โจร5แต้ม ตัดข้างอีกแล้วเจอแต่ตัดข้าง ตัวนี้จำได้ว่ามันต้องเดิน30 25ไหม น่าจะใช่นะ มันต้องเดิน30 25ถึงจะถูก เดินตัวอื่นเป็นรองนะครับ เดินตัวอื่นมักจะเป็นรองไป ต่อมาอีกครั้งหนึ่ง ไป มานี่ สวน สวนด้วยการยิง2ถ้าคุณกินมา24ผมก็จะกินไปหมายเลข9ผมก็ได้เปรียบแต่ถ้าคุณกินมาทางนี้ ผมก็ต้องกิน2คุณ เป็นการสวนที่คุ้มค่านะครับ เป็นการสวนที่คุ้มค่า ขึ้นไป ไปนี่ หนี ไปเข้าฮอต มา สวน ให้กิน รอจังหวะ แล้วกิน ทีนี้เอ้าปรากฏยอมแพ้อีกแล้ว <laughs> คนนี้ชอบทำให้ตกใจเลยโอเคครับ